สวัสดีจ้า พี่น้องเอ้ย สิพาเบิ่งเครือกล้วย เครือใหญ่เครือยาวขนาดเลย จักหวีวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 หวี 12 13 หวี พี่น้องเอ้ย มาเครือใหญ่เครือยาวคักแท้ ต้นก็หรูหราอลังการใหญ่ขนาดเลยเบิ่ง ยาวใหญ่แฮง เขามาถมสระแล้วพี่น้อง กวาดแมคโครถมแล้วนี่ ถมบ่อ มันเลิกแฮง โอ้ จะแม่นเขามีที่กว้างขวางเนาะ เบิ่ง ถมเต็ม แสดงว่าเขาขุดดินไปหลาย มันลึกแฮงหลาย เขาก็เลยเอามาถมเรื่อยๆ เรื่อยๆ กว่าสิเต็ม คนรวยก็รวยจนว่าเนาะพี่น้องเนาะ คนจนก็จน จนบ่อยากมีอิหยังนำเขา พู้น กว้างใหญ่ไปพู้นพี่น้อง พู้น ไปทางพู้น คนรวยเพิ่น เพิ่นเป็น อสมก. ทางพี้ก็เขียวอุ้มทุ่มเลยพี่น้อง ป่ากล้วย ป่าทุเรียน ป่าบักพร้าวเพิ่นมันบ่ขึ้นแล้ว ทุเรียนตายน็อกแล้ว หญ้าก็เขียวอุ้มทุ่ม เกี่ยวให้งัวกิน โอ้ย ปะเฮือนถิ่มเด้อพี่น้องเอ้ย มาหาถ่ายคลิป เพิ่นอยากได้คลิปหลายนะ มีคนมาบ่น้อ ตายแล้วทางนั้น มีใครอยู่เฮือนเฝ้าเฮือนให้เด้อพี่น้องเอ้ย มาถ่ายคลิป เครือยาวอาดลาด นกกระเจ้าคอยาว ขาวจูนพูดนก เขามาขายไอติมบ่หรือจั่งใด ดังโปเล่งโปเล่งโปเล่งอยู่ มันเป็นต้นอีหยัง มันก็สิออกดอกออกผลเต็มอะยะ ขอจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย กล้วยงามแฮง เข้าฮ่มก่อน แนมบ่เห็นหยังเลย แดดมันฮ้อนหลายพี่น้อง ณ เมืองชลบุรีเด้อพี่น้องเอ้ย จากที่ที่ว่าฮก ป่าฮกอือคือ เดี๋ยวนี้เขาก็เกรดดินถม กว่าสิเต็มบ่อเนาะพี่น้องเนาะ จักแม่นหยังต่อหยังแล้ว เขาเอามาถมแก่ลากลงมา พวกเศษปูนเศษหยังหมู่นั้น สวัสดีจ้า ส่ำนี้ก็พอ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย